นี่จริงๆทำมาจากน้ำมันพืช
เฮ้ยใครขำแม่ผมตกนรกแล้วเว้ย เฮ้ย ใครขำแม่ผมตกนรกแล้วเว้ยบาปกรรมขำคนแก่อ่ะเล่าต่อ
ทำมาจากน้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวมันจะทำให้ฟองเยอะ
อ่า อ่าอ๋อคือเวลาสบู่เนี่ยถ้าอยากให้ฟองมันเยอะต้องใช้น้ำมันมะพร้าว
ใช่น้ำมันมะพร้าว
อืม
แล้วก็ถ้าอยากให้สบู่นิ่ม
ใช้เบนซิน
ไม่เราต้องใช้น้ำมันมะกอก
อ่า แล้วดีเซลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้โหทำไมอ่ะ
น้ำ ไม่ได้
อ่าต่อต่อต่อไม่กวนละไม่กวนละอ่ะต่อ
กับ น้ำมันรำข้าว
อืมแต่ถ้าลำไทยอ่ะ
แม่ลำไทยใช่ไหม
อ่า
อ่ะลำไม่ดูเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ แม่ นั่นไม่ใช่คนตลกอืมแม่กินชาบูหน่อยเพื่อนเอามาให้
อืมอร่อยจังเลย
<laughs> แม่โอ้โหอ่ะต่อ
ค่ะ มา
อ่ะต่อต่อน้ำมันอะไรต่อแล้วเมื่อกี้
อ่า
อ่อนเยาว์แล้ว
อ่าผิวอ่อนเยาว์แล้วก็ใช้เรื่อยๆนะ ก็นี่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้เลย
อย่าไม่ใจเลยแม่เอาจริงต่อต่อขอแบบขอจริงจังหน่อยแม่
อ่ะจริงจังไง
เออ
ก็ทำให้แบบใช้ดีแล้วล่ะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็เขาเรียกว่า เออเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร
ขอแป๊บหนึ่งแม่ง พอแล้วอ่ะต่อแม่อ่ะ
อืม
อ่ะ
ก็หลายๆคนที่ได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ยบางคนเขาบอกว่า ว้ายทำไมใช้แล้วมัน บางที บางคนสับตาอ้าว คืออย่าแบบว่าไปฟอกตรง
ก่อนหยุดแม่หยุดดิแม่อย่าเต้น แม่ แม่ลูกขอลูกอายเขาโอ้โหแม่ แม่
อืม
ใจเย็นจี๊ด อ่าเรามาทั้งเต้นไปเนี่ยแหละอ่ะต่อ
อ่ะก็เรียกว่า C A minor F
เออ อ่า
G
อืม
แล้วก็เลยแบบว่าขอเพื่อนฝึกใช่ไหม
มันมีคอร์ด W ป่ะ
ไม่มี
อ่า
ก็ไปขอเพื่อนฝึกเพราะว่าเพื่อนอ่ะ
แม่ไม่เหนื่อยเหรอเนี่ย
ไม่เหนื่อยเพื่อนอ่ะพ่อเขาเป็นนักดนตรี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปวดตัวเหรอแม่
พ่อพ่อเขาเป็นนักดนตรีเขาก็มีกีตาร์ใช่ไหม
อ่า
จริงๆแล้วตอนนั้นเราเด็กผู้หญิงอ่ะเราก็รู้สึกว่าเออมันอายเหมือนกันนะ
อ่า
ที่จะไปเล่นกีตาร์
อืม
ทีนี้ความรู้สึกว่า ฉันอยากเป็นอ่ะ
อ่า
ก็เลยไปฝึกคอร์ด C
เออ
จับคอร์ด C
อ่า
วันแรก
อ่าแล้วแม่เต้นแบบนี้มันจับได้เหรอ
ไม่ได้
เออโอ้โห
อืม
เออ
ได้
ต่อไปเป็นคอร์ดอะไรหลังจากรู้จักคอร์ด C เป็นคอร์ดแรกแล้ว
A minor
อ่า
ก็คอร์ด F
อืม
แล้วก็คอร์ด G แล้วก็มาฝึก ตีคอร์ด C ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มา A minor F G
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ฝึกแบบคือร้องเพลงไปด้วย ก็ฝึกร้องเพลงไปด้วย
อ่า
อืม แล้วอยากรู้อะไรต่ออ่ะ อืม
อ่า อ่าอ่า
เอ้ย
ดึกแล้วชอบไปทะเลปะ
ชอบ เออไปทะเลจะเล่าให้ฟังเลย
อ๋อ อืม
สมัยหกสิบ
อ่ะถึงทะเลแล้ว
สมัยหกสิบปี
อ่ะเข้ามาใกล้หน่อย
เออ
อืม อ่ะไหนๆอยากไปทะเลแล้วก็คุยมันในทะเลเนี่ยแม่เออ
อืม
อ่ะ
นั่นแหละจะเล่าให้ฟัง
อ่ะมีปลาทะเลมาฟังอีกตัวหนึ่ง
หกสิบปีที่แล้วอ่ะ
อ่ะ
เออแม่จำความได้
แม่ตอนหกสิบปีแล้วแม่อายุอะไหร
สองขวบ
สองขวบจำความได้อ่ะต่อ
ได้เลยได้เลย
เออ
จำได้ว่าคุณตาของเขาอ่ะที่อยู่อเมริกา
อ่า
เขาจะขับรถคันใหญ่ๆเลยนะ
เออเอาแม่เขาไม่ขับรถคันเล็กๆกับแม่
สมัยก่อนถนนไม่มีรถ
เอ้า